สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเที่ยวที่หาด Mae Rampueng Rayong นะครับ อ่ะ ดูกันสิ ทะเลมันเป็นยังไง วันนี้เรามากินข้าวกันที่หาดแม่รำพึง เอ๊ะ ใครมา วันนี้มากินเหล้ากันครับ อ่าพูดเล่นนะครับ แค่เป๊ปซี่ผสมกับน้ำเปล่า เพราะว่าที่นี่เขาไม่ให้ดื่มเหล้านะครับ ไม่มีเบียร์ขาย ไม่มีเหล้าขาย แต่อาหารโอเค ปลาหมึกลวก ปลาหมึกไข่เค็ม ตำไทย และข้าวผัดปูครับ มีมาใหม่ครับ รายการหนึ่ง กุ้งเผาครับ อืม มา ปูทอดครับ ปูทอด อ่ะ เสียงมันจะเป็นไง อือหือ อร่อย ดูกุ้งตัวใหญ่ๆ อืม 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 ปลาหมึกไข่เค็มครับ อืม กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับ